พรรคประชาชนหนาวภายหลังจากที่มีข่าวว่าปปช.เตรียมที่จะชี้มูลคดีเรื่องของการเข้าชื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เรียกว่าเป็นคดีใหญ่ที่เรียกว่ามีการติดตามมาก่อนหน้านี้ก็คือกรณีที่ สี่สิบสี่ สสซึ่งเดิมเนี่ยเคยอยู่อดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยลงชื่อเรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคดีดังกล่าวเนี่ยก็เรียกว่ายังไม่จบ สิ้นสุดบริบูรณ์เพราะว่ามีคนร้องว่า สี่สิบสี่ อดีตสสเนี่ยเรียกว่ามีพฤติกรรมที่เรียกว่าทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงแล้วก็มีการส่งเรื่องไปให้ปปช.ล่าสุดที่เป็นข่าวใหญ่โตก็คือว่ามีข่าวว่าท่านผู้ชมปปช.เนี่ยเตรียมจะชี้มูล กรณีเรียกว่า สี่สิบสี่ สสดังกล่าวเนี่ยในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ซึ่งก็เป็นวันที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในปีหน้า แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรื่องนี้ก็เลยทำให้กลายเป็นข่าวใหญ่ ที่บอกว่าจะต้องเป็นข่าวใหญ่เพราะว่าใน สี่สิบสี่ คนดังกล่าวเนี่ยมี ยี่สิบห้า คนเป็นสสเป็นอดีตสสของพรรคประชาชนแล้วก็ใน ยี่สิบห้า คนเนี่ยล่าสุดเป็นที่ชัดเจนแล้วว่ามี สิบสี่ คน สิบสี่ คนที่จะเรียกว่าลงเลือกตั้งในนามพรรคประชาชนในการเลือกตั้งที่จะถึง แล้วก็นี่อาจจะทำให้เกิดเป็นเรียกว่าจุดเปลี่ยน แล้วก็เป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยย้อนกลับไปคดีเรื่องของ สี่สิบสี่ สส ในพรรคก้าวไกลเนี่ยยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่รัฐธรรมนูญยื่นแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคของพรรคก้าวไกลมีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็มีการยื่นแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเรื่องของ การลดโทษ ของ คดีดังกล่าวนี้เดิมเนี่ยกฎประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยระบุโทษของคนที่เรียกว่า อาฆาตมาตร้าย กล่าวเรียกว่าทุกล่าวคำประทุษร้ายอาฆาตมาตร้ายทั้งพระมหากษัตริย์พระราชินี รวมถึงรัชทายาทแล้วก็ผู้สำเร็จราชการโทษของบุคคลที่เรียกว่าอาฆาตมาตร้าย สถาบันกษัตริย์ในสี่ คุณสมบัติในสี่ ข้อดังกล่าวเนี่ยมีโทษตั้งแต่สามปีจนถึงสิบห้าปี แล้วก็ตอนที่พรรค ก้าวไกลเนี่ยเรียกว่าขึ้นมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยคุณพิธาแล้วก็มีสสอีกรวมกันทั้งสิ้นเนี่ยสี่สิบสี่ คนเข้าชื่อเพื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองดังกล่าวนี่แหละแล้วก็เสนอให้มีการปรับโทษใหม่ โทษใหม่ที่ทางพรรคก้าวไกลเสนอเนี่ยก็คือว่าปรับให้มันเรียกว่า เอ่อเบาลงเบาลงชนิดว่าเรียกว่าหลายคนที่เป็นคนที่รักสถาบัน เอ่อเรียกว่ารักในองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยก็มองว่าเป็นการลดโทษที่เรียกว่าไม่อาจที่จะรับได้เพราะเป็นการลดโทษจากที่เคยมีมา เอ่อ นานนมเนี่ยเหลือโทษแค่เอาพูดภาษาง่ายๆก็คือหยุมหยิม อาฆาตมาตร้ายองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยโทษนี้ก็เหลือแค่จำคุกไม่เกินหนึ่งปีแล้วก็ปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ขณะที่โทษ ที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการประทุษร้าย เอ่ออาฆาตมาตร้าย องค์พระราชินีรัชทายาทแล้วก็ผู้สำเร็จราชการเนี่ยโทษเนี่ยเรียกว่าหยุมหยิมมากเหลือแค่จำคุกไม่เกินหกเดือนแล้วก็ปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือโทษทั้งจำทั้งปรับกรณีดังกล่าวเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญท่านผู้ชมแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็มีการตัดสินวินิจฉัยออกมาเป็นที่เรียบร้อยเมื่อเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำตัดสินดังกล่าวก็เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันเพราะว่าสั่งให้มีการยุบพรรคก้าวไกล แล้วก็ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยถูกยุบไปแล้วก็นำมาสู่เรื่องของการตั้งพรรคใหม่นี่แหละก็คือพรรคประชาชนแต่ว่าความผิดจากการเข้าชื่อดังกล่าวเนี่ยของสี่สิบสี่สสพรรคก้าวไกลเนี่ยยังอยู่เพราะว่ามีคนไปร้อง เรียกว่าจริยธรรมกับคณะ กรรมการป้องกันการทุจริต แห่งชาติก็คือปปช.แล้วก็มีการสืบ พิจารณา ไต่สวนเรื่องนี้เรื่อยมาก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าเมื่อเดือนตุลาคมเนี่ยทางปปช.ได้เริ่มมีการพิจารณาความผิดของแต่ละคน เริ่มพิจารณาความผิด อดีตสสก้าวไกลสี่สิบสี่คนเนี่ยเป็นต้นมา แล้วก็มีการคาดหมายว่านี่แหละประมาณเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคม จะมีการเรียกว่าชี้มูลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบก็คือมีกระแสข่าวว่ายี่สิบห้าธันวาคมนี้แหละปปช.จะชี้มูลอดีต สี่สิบสี่สสของพรรคก้าวไกลซึ่งปัจจุบันนี้เรียกว่าแบ่งออกเป็นสามกลุ่มสี่สิบสี่สสพรรคก้าวไกลในอดีตเนี่ย จะแบ่งเป็นยี่สิบห้าคนเนี่ยยังอยู่กับพรรคประชาชน แล้วก็มีสิบเอ็ดคนเนี่ยเรียกว่าไม่ได้เป็นสสแล้วแล้วก็มีแปดคนเนี่ยเรียกว่าถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้วแต่ว่าที่หนาวก็คือว่ายี่สิบห้าคนดังกล่าวเนี่ย มีอยู่ประมาณสิบสี่คนที่จะไปต่อทางการเมืองกับพรรคประชาชนในการเลือกตั้งแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้เนี่ยถ้าเกิดศาลตัวปปช.มีการชี้มูลออกมาตามกระแสข่าวก็คือวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมอนาคตเนี่ยเรื่องดังกล่าวก็จะไปอยู่ที่ศาลฎีกา เมื่อศาลฎีกาประทับรับฟ้องเนี่ยก็เรียกว่าก็จะทำให้คดีนี้เนี่ยเรียกว่าเอ่อเห็นหน้าเห็นหลังเนี่ยชัดเจนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขยักแรกก็ต้องลุ้นปปช.วันที่ยี่สิบห้าก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ต้องดูว่าเมื่อส่งไปที่ศาลฎีกาเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าปปช.รับลูกว่ามีมูลก็จะส่งไปที่ศาลฎีกาแล้วก็หลังจากนั้นศาลฎีกาก็ดูว่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่ แต่ว่าในส่วนของทางการเมืองเนี่ยถ้าศาลฎีกามีการประทับรับฟ้องกรณีดังกล่าวนี้ สิบสี่คนที่อยู่กับพรรคประชาชนเนี่ยก็เรียกว่าจะไปต่อไม่ได้ ในสิบสี่คนดังกล่าวนี้ก็เรียกว่าแหมมีคนที่เรียกว่าเป็นคนที่ แกนนำเบอร์ใหญ่ๆของพรรคประชาชนทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นคุณเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลซึ่งสองคนนี้เนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค นอกจากนี้ก็ยังมีเอ่อเรียกว่าคุณรังสิมันต์โรมนอกจากนี้ยังมีคุณเรียกว่าหลายคนที่เป็นแกนนำเพราะฉะนั้นตอนนี้พรรคประชาชนก็เรียกว่าใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าปปชชี้มูลแล้วก็หลังจากนั้นส่งเรื่องไปที่ตัวศาลรัฐธรรมนูญเออไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาถ้าศาลฎีกาประทับรับฟ้องเนี่ยก็จะทำให้สิบสี่คนที่จะไปต่อกับพรรคประชาชนเนี่ยเรียกว่า สิ้นสภาพทันทีแล้วก็จะทำให้สองแคนดิเดต เรียกว่านายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชนก็คือคุณเท้งกับคุณไหมสิริกัญญาเนี่ยต้องหยุดไปด้วยพรรคประชาชนก็จะเหลือคุณวีรยุทธ์แค่คนเดียวที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า ขยักแรกก็คือปปชจะชี้มูลหรือไม่ขยักที่สองก็คือว่าถ้าปปชชี้มูลแล้วจะส่งไปที่ศาลฎีกาไหมถ้าส่งไปที่ศาลฎีกาศาลฎีกาจะประทับรับฟ้องหรือไม่ตรงนี้ก็จะไปคาบเกี่ยวกับวันที่จะเรียกว่า สมัครสสและก็รวมถึงวันเลือกตั้งด้วยนี่คือเรียกว่าบทหินแล้วก็เป็นเรื่องที่ตอนนี้พรรคประชาชนก็ต้องลุ้นกันว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยผลของเรื่องของ สี่สิบสี่ อดีตสสก้าวไกลที่ลงชื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย โดยปปชเนี่ยจะออกมาเป็นคุณหรือว่าเป็นโทษกับพรรคประชาชน